สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากเมื่อวานนี้มาเยี่ยมนะครับฝนก็ตกใส่ นะครับวันนี้ก็เลย มาหาอีกรอบนึงนะครับผม มารอบนี้แดดครับนะ <laughs> ทีมงานก็เลย นัดกันนะครับวันนี้นะครับ พอพ่ออูดเทข้าวให้ไก่แล้วทีนี้นะครับว่า
อยาก ทางเงี้ยวะ
<laughs> อยากเปลี่ยนอาหารใหม่เลย
เปลี่ยนอาหารวะ
เอาพ่ออูดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงเราวันนี้จะพาไปไหนดี
ไปล่าปลาล่าปลาออกปลาตัว
ออกปลานะครับผม
ชมปลาตัวประพาสปลาตัวในบ้านไหม
<laughs> โอ้ วันนี้ก็ทีมงานนะครับไปพ่ออูดแล้วก็เจ้าอ้วนนะอ้วนอ้วนไหมครับอ้วนครับ วันนี้เจ้าอ้วนไปน่าจะประมาณ3 นาทีก็เข้าบ้านนะอ้วนเนาะ <laughs>
ไป ได้นกไปได้เสลยปั๊บกับเขาว่านตัว
เห็นว่านอนไม่หลับหรือพ่อเมื่อคืนนี่อยากไปต่อนกเลย
10 นาที
นะครับเอาโอเคครับถือว่าวันนี้นะครับได้แล้วแบบใบพลางโอ้ยได้ก่อนเออไม่มีแบ่งให้ผมบ้างเลยใบพลางว่า มีไหม
บ่ได้เอามาเพียแล้ว บ่ให้ไปกวนไปเอามาให้ข้าวเดียว
เดี๋ยวไปเอาข้างหน้าก็ได้ โอ้
แต่เขา
ตัวไหนนี่ตัวไหนเจ้าหมอลำซิ่ง
เอามันออกไปล่องมือกัน
จัดแน่นอนแหละเนาะเรื่องจัดเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
บ่ไล่บ่ได้ดอกบ่ไล่มันให้พูด
ถังนกเนาะครับธรรมดาอ้วนเอาตัวไหนไปอ้วนวันนี้เอาเจ้าไหนไปวันนี้ เจ้าอ่างจากไหนนี่จากบ้านเราหรือจากโคราชโอ้นกโคราชนะครับ
ลุงรถเพชรธงชัย เบิ่งมันเห่ายังจะขนสมินดิดๆ
นะครับโอเคครับพี่น้องครับยังไงเดี๋ยวขอเดินทาง ไปที่ <coughs> หมายก่อนนะครับเพราะผมว่าจะไปตั้งแต่ตี 2เนาะเมื่อคืนนี้เนาะ <laughs> นอนไม่หลับนะครับ
ก็ว่าใส่ไว้แล้วเพราะของลงมามันแจ้งมาปั๊บนกปลาออกจากควันก็พอดีกัน
ก่อนเช้าเลยเนาะครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับย้ายที่ไปหาหมายก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนนะครับวันนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ใส่นกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็จริงๆก็ใส่ไว้ ไม้หนึ่งแล้วนะครับย้ายเป็นไม้ที่สองนะครับไม่ได้รวมตัวกันครับพี่น้องครับอยู่คนละที่นะเพราะว่าเอารถมาคนละคันนะครับ ไม้แรกก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับไม้แรกใส่ไปแล้วก็ย้ายนะครับเพราะว่าคนครับพี่น้องครับคนเยอะนะครับช่วงนี้ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้นะครับก็เลย ออกมา ป่ามันป่า ไอ้นั่นกันนะครับโดยเฉพาะป่ายูคาช่วงนี้นะครับผม เห็ดนะครับผมเก็บเห็ดขมครับเห็ดผึ้งขมมาอย่างนั้นนะครับเมื่อคืนผมก็ได้กินไปแล้ว นะครับอยู่กับพ่ออูดนะครับผม อาจารย์ใหญ่นะครับเห็นนก เรียกหรือขู่ใส่กันนี่แหละครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ ได้ยินแว่วๆนะ ก็คงจะมีแผนนะครับ ผมน่าจะมีไม้ที่3นะครับ ตอนนี้เป็นคนละ2ไม้แล้วนะครับ นะ ผมก็เอาเจ้าส่งท้ายนะครับ มาวันนี้ นะครับ นั่นมาคือโคกจริงๆเลยนะครับเนี่ยพี่น้องนะครับ อ้วนก็ลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เอารถไถว่าอย่างนั้นนะครับ ฮะ <laughs> มาแล้วก็ได้แหละ โอ้ ปลดมาด้วยหรือเปล่าล่ะหรือยังไง <laughs> นกนะครับ โอ้ นกเยอะอยู่ มีแต่เสียงดีๆครับพี่น้องครับ เมื่อเช้านี่ คนกวนครับ คนกวน คนเนี่ยครับ ป่ายูคาเนี่ย คนมาหาเห็ดนะครับ เห็ดขม เห็ดผึ้งขมว่าอย่างนั้น ยังไงเนาะ อาจารย์ใหญ่ผม เห็นเดินไปแบบเร็วมากครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ทางดีๆก็ไม่มาแล้วครับทีนี้ บุกป่ามาแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มจะไม่ค่อยเดินตรงสักเท่าไหร่ครับ เป็นไงพ่อเมื่อกี้ไป
โอ้ย บินข้ามพุ่น บินสากซื่อๆ จับเพิ่งคราวเดียวนึง บิน
ครับ
ข้ามไปฝั่งพุ่น
ครับ
ตัวนั้นแหละ ตัวเสียงกลางน่ะ ตัวบ้านน่ะ มันบ่กล้าบ่
นกเป็นไงช่วงนี้คึกหรือยังพ่อ
นกป่าบ่คึกแล้ว นกบ้านมันคึกแล้ว
<laughs>
บินไปสากคราวเดียวนึง เบิ่งแล้วเห็นบินขวมพุ่น
คนเนี่ย ตรงนี้ก็มีคน คนหมดเลยเนาะเนี่ยครับ ตรงนี้นะ นอกพูดเนาะ ครับผม
เดี๋ยวไปทางไหนมีแต่คนกำลังลงนา กำลัง
ครับ
เสียหญ้าอ้อยหญ้ามันเขา
ครับ ก็คงจะย้อนคืนเนาะพูดเนาะ
กลับขึ้นตัวเลาะบ้านไปเลยบ้าน
ไปแถวบ้านทีนี้ก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้เนาะ
เออ
จนนู่นแหละค่ำเลย มันก็จะไม่ไกลมากทีนี้นะครับ โอ้ เมื่อเช้านี้เสียดายอยู่เมื่อเช้านี้นะครับ ไม้แรกนะ นกมันจะตัวเสียงดีเนาะพูดเนาะ
เออ นก
ดงหลิ่วตันเลยแหละตรงนี้เนาะอ้วนเนาะ อ้วน ดงหลิ่วตันเลย ผมก็ได้ยินหนึ่งตัวหลิ่วตันนะครับ อ้วนก็ได้ยินหลิ่วห้อยใช่ไหมอ้วน
หลิ่วห้อยตัวหนึ่ง หลิ่วตันตัวหนึ่งอยู่
เออ แล้วก็หลิ่วตันอีกตัวหนึ่งครับ เป็นดงนกหลิ่วครับตรงนี้นะ สุดยอดเลยนะครับ หลิ่ว ถ้ามันมีมันก็หาไม่ยากครับ นกหลิ่ว บางที่มันไม่มีมันก็หายากจริงๆ หลิ่วตันเนี่ยถ้ามันมีเชื้อสายมีตระกูลเขาเนี่ยมันก็หาไม่ยากหรอกครับ
เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันก็ขึ้นดอกนกป่า
อ๋อ หมายถึงว่า
มันก็คึกดอก
คึก
มันกินเขากัน เขากำลังลงหว่านเขา
ครับ นาโคกก็เพิ่งได้หว่านเนี่ยนะพ่อเนาะ นาโคกเป็นธรรมดาครับ เพราะว่ามันสูงครับ ก็ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ เพิ่งมีมาเมื่อวานเนี่ยเนาะ ที่หนักๆเนาะพ่อเนาะ
เขาหว่านแล้วแถวนี้ เริ่มหว่านแล้ว
ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะ <coughs> ต้องคุยกัน ตอนนี้เนี่ยครับเจ้า ส่งท้ายนะก็อยู่ฝั่งนี้ครับว่าจะลงไปทุ่งนาสักหน่อยก็คนเต็มเลยครับตรงนู้น นะครับนี่ก็ขันโยนอยู่ครับนี่ ไม่มีนกมาเข้าเลย
เอาขึ้นมาอีกแล้วอ่ะตัวนั้น
เอาโอเคครับพี่น้องครับยังไงเดี๋ยว คุยกับ พ่ออูดกับ เจ้าอ้วนก่อนนะครับว่ายังไงวันนี้จะ ย้ายลงตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ครับก็หลังจากที่คุยกันเสร็จครับพี่น้องครับก็เลย ลงความคิดเห็นว่าจะย้ายนะครับกลับไปเล่นแถวๆนะครับบ้านพ่ออูดนั่นแหละนะครับ ตอนแรกก็จะใส่ตรงนี้เสร็จก็จะลงไปข้างล่างครับพอดีคนนุ่นครับคนมาหว่านข้าวหรือมาปลูกมันนะครับ ข้างล่างก็เป็นทุ่งนาตรงนั้นก็จะมี เพิ่งเสียบมันนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ มาใหม่ทำเลเหมาะครับพี่น้องครับ คน เถียงนานี้ก็คนเถียงนานี้ก็คนนะครับ นกเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ ครับนี่ผมก็ใส่ นะครับวาง ต้นสะเดานี่สวยครับต้นนี้นะ เดียวๆเลยนะครับผม นะ เสียดายไม่มีนกมา เป็น ไม้สองนะครับไม้ที่สองหมายเดียวกันครับหมายเดียวกันแค่ย้ายมาฝั่งนี้เฉยๆนะครับ หมายเดียวกันไม้ที่สองเดี๋ยวไปไม้สองครับทีนี้ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ผมก็เล็งไว้อยู่นะถ้านั่นนะแต่ว่าคนครับ เดี๋ยวทำมารอบหน้า <laughs> ว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับต้นสะเดาเดียวๆเลย เอาโอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาต เอานกลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันหมายที่สองนะครับจะเป็นอย่างไร นะครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับตอนบ่าย 2:30นะครับพี่น้องครับมาอีกหนึ่งหมายนะเป็นหมายที่สองนะครับ หมายนี้
มีแต่
พ่ออูดบอกว่าเด็ดนะครับหมายนี้คือถ้าได้ไปนะครับบ่อเนี้ยนะครับคือ ขึ้นเร็วนะครับขึ้นเร็วอะไรเร็วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถาม กับพ่ออูดนะครับบ่อนี้ผมก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ใส่ครับวันนั้นมาแล้วก็คนนะครับคนมีคนมาไล่มานาเงี้ยนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ นะครับก็ วันนี้ก็เลยตามมาอีกนะครับถ้าบ่อนี้ได้ไปพ่ออูดบอกว่าโอ้โหมันใช้ได้เลยผ่านเลยว่าอย่างนั้นนะครับจะ เป็นยังไงก็ รอถามดูเอาพ่ออูดเป็นไงว่าบ่อนี้
บ่นี่มันก็ สุดยอดแล้วว่าจะได้ตัวใดก็ขึ้นตัวนั้นแล้วเลี้ยงง่ายโพด
เร็วสุดกี่วันพ่อได้ไป ขันอะไรอย่างเงี้ย
สี่ 4 มื้อ 5 มื้อ สู่นกพร้อม
โอ้บ่อนี้ใช่ไหมพ่อ
จดคู่เลยล่ะ
โอ้
บืนนี่เหลือก็10 มื้อโต
ครับคือ 10 วันนี่คือต้องได้ยินแน่นอนได้ยินเสียง
มันซา ได้ยินเสียงจากมือเอาไปที่แรก
ใช่ไหมพ่อ โอ
บ่เรื่องนกบ่อน
้ ครับ
ได้ย่ำเต้ากับย่ำแรงก็ตอกน้ำมูเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แมนมัดตัวอยู่หัน3
ครับ
ตัวเลยอยู่หัน
ตัวที่ผมดูนั้นที่เป็นครูที่ผมดูนกพ่ออูดวันนั้นก็บ่อนี้ทั้งสองตัวใช่ไหม
แมน แมน3 ตัวแมน
อ๋อสามตัวด้วย
3 ตัวแมนนกบ่อนนี่แหละสู่นกหมดแล้ว
ครับ ครับครับ
สู่แต่3-4 มือแรกจดคู่
ครับ ก็ถือว่าโอเคครับถ้าขอให้ได้บ่อนี้เนาะพูดเนาะ
แมน
ถ้าใครได้ก็จะขอเลยใช่ไหมในบ่อนี้
แล้วจะไปขอบ่ขอก็ได้แล้วเนาะนี่แหละแม่โยน
<laughs> นะครับ เอาเจ้าอ้วนนะครับตอนนี้ไปเอานั่นอยู่นะครับอากาศเป็นไงพ่ออูดตอนนี้
อากาศดีแล้วฝนที่ตก
บินออกไปแล้ว
นู่นนะครับพี่น้องครับ ดูบรรยากาศมาอีกแล้วครับบ่ายสองเนาะ บ่ายสองเริ่มอีกแล้ว
อากาศเย็นดีแล้วแต่มันฝนที่ตก
ครับ ครับ
ฝนที่บ่คือดอกนก
<laughs> โอ้
เอาลงบ่ทันดอก
พุ่น
ฮะ
ทั
เอาแล้วครับ
นก็เดี๋ยวลง
มาแล้วแม่
มากยามันน่ะเนาะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวฝนตกเกินเมาแห้งสิบ่ยากเตี้ย
เจ้าเบิร์ดบอกว่าเอาลงไม่ทันแล้วครับทีนี้เถียงนาก็ไม่มีใช่ไหมอ้วนแถวนี้
ตรงหน้าก็บ่มีนะ
ฮะ ถ้านั้นก็เราก็ย้ายก่อนเลยทิ้งนกไว้ตรงนี้ก่อนแหละ เนาะพ่ออู๋เนาะ ไปหลบอยู่
มากันแต่
จักเลี้ยว
บินออกตัวนึงมันคู่อยู่นั่นน่ะ
เอาแล้วทีนี้
เดี๋ยวมันคู่อยู่
ลมแรงแล้วครับพี่น้องครับ
จักแล้วบ่ได้แนมเนาะ
นั่งเพิ่งได้ยินนี่แหละเมื่อกี้นี่แหละเพิ่งได้ยิน
ไอ้จีนบ่ขันไหม
เอามันบินออกว่าเรื่องนี้
จักแล้ว
ไม่เห็น
ว่า ถ้าคุยกันอยู่นี่นะบ่ได้นกกับบ่ขันได้นกแบบ
ออกเนี่ย
ไปบ่กันเนาะ
หาที่หลบก่อนเนาะ
หาที่หลบภัยบ่
เอา นกเอาใส่ไว้ตรงนี้ก่อน
ไว้นี่แล้ว
ครับครับครับโอเคเดี๋ยวไปหาที่หลบภัยก่อนนะครับ
นี่
<laughs>
ปี
โอ้
แห่งความหลัง
ครับก็มาลุ้นนะครับหลังจากฝนตกครับพี่น้องครับผม เข้านกเจ้าอ้วนนะครับพี่น้องครับเจ้าอ้วนสายปีนนะตอนนี้ครับเศร้ามีอันเดียว นะก็เลยให้เลือกใส่ต้นมะขามต้นนี้แหละที่พ่ออูดบอกว่า กินหลายตัวแล้วนะครับมัน5 ตัวแล้วมั้งครับ ต้นนี้ นะครับ ตอนนี้เขาร่วงหมดแล้วครับนก แต่นกยังอยู่สูงอยู่ครับผม ยังอยู่ยอดอยู่
อยู่ห้อง มาบ่ เห็นเลยจากที่เขา
ครับเรียกอยู่ครับ เพราะว่า5 โมงนกเริ่มขึ้นเล่นแล้วครับพี่น้องครับเมื่อกี้เงียบกริบเลย
เขาขาม
นะครับ คู่นี้พอรู้คู่นี้ลุ้นกัน นะ เป็นไงอ้วน
ตัวเสียงกลางตัวปีไก่
ฮะ ตัวนี้เหรอ
มันออกจากมาเขาเนี่ยมันเถียงกันอยู่กูคำอยู่นะ
คูอยู่เนาะอ้วนเนาะ
ตัวโคอยู่ตัวเสียงน้อย
แม่น
ฮะ
ตัวเสียงน้อยสองเขา
ตัวเสียงน้อยเขาอยู่นี่
เอาเหรอ เข้านกพ่ออูดนี่นะไอ้เข้านกไอ้เจ้าอ้วนนี่ใช่ไหมพ่ออูด
แม่น
แต่ว่าเสียงกลางสองตัวนี่ เถียงกันอยู่หั่นกูขามพวกนั้น โอ้ยคุณ ดูกันไปสูงคุณนะ
อ๋อขึ้นแล้วขยับแล้วใช่ไหม ครับนุ่นอัดกันอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จุดเหมือนกันว่านกอยู่จุดไหนบ้างนะครับ อ๋อมันก็เป็นป่า แต่ว่าบริเวณเนี่ยตรงนี้คือ มดครับนี่ ตรงนี้มดแดงเต็มเลย ใส่ไม่ได้
ตัวนี้เสียงดี
อยู่ในป่าแล้วเนาะอ้วนเนาะ นะครับ
เสียงกลางตัวปีไก่
เนี่ยตัวปีไก่
สรุปแล้วชัวร์แล้วเนาะพ่ออูดเนาะ
อยู่กูขาม
แม่น
ตัวปีที่แล้วครับ
ยังอยู่ วันบ่ยัง ตัวนี้ ที่เด็ดเลยตัวนี้
ทีเด็ดแล้วว่าตัวนี้
แม่น
มีคารม
อารมณ์ดีครับ
คารมคมคาย นู่นนะครับนก
ต้องเวียง
นู่นนะ เอาครับผมยังไงก็ รอดูเพราะว่าตรงนี้เราใส่ไม่ได้นะอ้วนเนาะเพราะว่าคนเลี้ยงวัวครับตอนนั้นนะ
เนี่ย
คนเลี้ยงวัวแล้วก็มีรถมาขุดมันครับ รถอีแตน ครับเจ้าอ้วนชี้เป้าเลยครับตัวนี้แหละทีเด็ดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> พยักหน้าแบบเลยครับ <laughs> ยังอยู่นะครับ ครับก็ได้เวลานกลงแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ 5:30 นะครับผม ก็นกโอ้โหแบบไม่ลงไปครับพี่น้องครับนกนี่นะครับเล่นอยู่ ในแนวเขตตรงนี้ครับนี่แหละมาสูงๆนะครับมาเนี่ยแค่นี้เอง นะครับนี่ครับดู นกจะมาแค่ทิวนี้ครับผม ไม่ลงไปครับ <laughs> ไม่ลงไปนะผมใส่ไว้ข้างล่างนะครับโอ้ ต้นนี้ก็แถวนี้ก็มีแต่สูงๆครับต้นไม้นะครับ แล้วมันติดถนนนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับคิดว่ามันจะ นั่นนะครับรถก็ ไม่มีครับ โอ้ หลังจากบรรยากาศนะครับฝนตก นะครับช่วงนั้นก็ ทิ้งนกนะครับหนีกันเลยครับเข้าหาที่พักเลยครับพี่น้องครับ นะ <laughs> ยังดียังได้บ้านของชาวบ้านนะครับผมได้ พอดีพ่ออูดรู้จักอยู่นะครับก็เลยได้ที่พักพอดีไม่งั้นนี่จบเลยนะครับพี่น้องครับไม่มีที่พักเลย นะครับสำหรับตรงนี้ไม่มีเถียงนาอะไรเลยนะครับผม ดูบรรยากาศครับ ตีนป่าภูเขา นะครับ ถ้าไปฝั่งนี้นะครับเลาะไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพ่อพัวนะครับนี่ บ้านพ่อพัวอยู่ตรงนี้นะครับ ดูครับ ภูเขานะครับก็ สวยดีครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่ลงครับนกไม่ลงมานะผมดูครับนี่ ไม่ลงดอนเนี่ยครับ ส่วนมากจะเล่นแต่อยู่สายตรงนี้แหละครับนี่ สายข้างบนเนี่ยนะครับ ตีบนไปตีบนมาใส่กันอยู่ครับ นก ไม่ยอมลงครับ ผมก็มาใส่ นี่นะครับดอนนี้เลยนะครับ เป็น นก เพิ่งคึกนี่นะครับช่วงนี้หลังฝนตกเสร็จนี่นะครับ แถวนี้ไม่มีทุ่งนาเลยนะครับพี่น้องครับ มีแต่ป่ามันนะครับป่ามันป่าอ้อย นะครับส่วนมากจะปลูกมันครับนี่ ครับเจ้าส่งท้ายวันนี้ก็โอเคอยู่ครับผม เล่นดีดึงดี นะครับ ตาม นกใหม่อยู่ครับยังไม่ได้เฉลย ให้แต่ นกเอี้ยงนะ ครับดูครับ เริ่มนิ่งขึ้นครับแต่ว่า ก่อนหน้านั้นดิ้นนะครับผมเนาะ เอาโอเคครับผม ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับพี่น้องครับ ครับก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็ถือว่า
ถือว่าไม่เป็นเก้า
<laughs> ถือว่าสุดยอดครับผมวันนี้สนุกสนานนะครับมีทั้งสนามแดดแล้วก็สนามฝนเนาะพ่อวุฒิ ครับมาถึงบ้านนะครับเรียบร้อยนะครับผมไม่มีสกอร์วันนี้ไม่มีแต้มเลย อันนี้
รออีกสักครู่
สักหน่อยนะพ่อเนาะ ก็คงจะได้สนุกสนานกว่านี้ครับนกเพิ่งมา คึกตอนหลังฝนตกเนาะพ่ออุดเนาะ ครับ แต่ประมาณก่อนหน้านั้นก็ขันบ้างเมื่อเช้านี้อุ้ยเสียดายนะครับคอนคือไม้แรกนะพ่อเนาะ ไม้แรกเสียดายมากๆเลยคน มีแต่นกเสียงดีๆอ่ะพ่อต้องไปอีกนะตรงนั้นนะเนาะ แก้มืออีกนะพ่อเนาะ ไม้แรกเนาะ
บ่หาจะขึ้นดงดอกนกโคกนี่ก็ล่องมึงเถอะเว้ย โคกนี่ก็เสียงดีคือกัน
ครับผม อ่ะ ก็
ความ
เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับ ก็ยังไงรอบหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็คงจะมากวนพ่ออูดอีกนะครับ ไม่ได้ทำกรงเรื่องนี้นะครับ ให้ไปต่อนกต่อหนูอีกนะพ่อเนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
รอบนี้รอบหน้าจะติดใจ
<laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่ออูดพ่ออูดผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ